สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของครูเต่าอัมพรนะคะวันนี้เราเจอกันในวันจันทร์ที่ 24 นะคะมกราคม 2565 วันนี้ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเราควรจะเชื่ออย่างไรเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะวันนี้ครูก็จะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันอีกหนึ่งใช้ว่าอีกหนึ่งมุมมองให้เราทุกคนไว้คิดพิจารณาว่าการเชื่อแบบนี้มันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นจริงๆหรือเปล่านะคะ วันนี้มาด้วยข้อเดียวก็คือความสุขนะคะ เชื่อว่าความสุขจากภายในคือที่สุดของชีวิตอันเนี้ยครูบอกว่ามันเป็นความเชื่อที่ เบสิกมากเลยนะ <laughs> หลายๆคนเนาะ ใช้คำว่ารู้อยู่ว่าความสุข ที่มันเกิดจากภายในเราจริงๆอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทุกคนต้องการแล้วก็ปรารถนาจริงๆแต่ว่าเราไม่เคยมีความเชื่อหรอกเนาะว่า ความสุขที่แท้จริงของเราอ่ะมันเป็นยังไงแล้วมันจะทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นจริงๆหรือเปล่านะคะอันนี้บอกเลยว่า บางอย่างมันเป็นแค่ความคิดของเราเฉยๆว่าเราคิดว่าอันเนี้ยคือความสุขที่แท้จริงของเราหรือว่าอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะมีในชีวิตเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเราชีวิตเรามีความสุขจริงๆแต่มันไม่ได้เกิดจากความเชื่อนะคะความเชื่อก็คือมันลึกมากกว่าคำว่าความคิดเนาะเพราะความเชื่อนะคะ ความเชื่อมันถึงทำให้เราเกิดความคิดได้ความคิดก็จะไปเป็นต้นตอของการกระทำที่ครูบอกบ่อยๆทีเนี้ยเราควรจะเชื่อจริงๆว่านะคะว่า ความสุขจากภายในอ่ะมันคือที่สุดของชีวิตทำไมถึงใช้คำว่าที่สุดของชีวิตใช่ไหมคะเพราะไม่ว่าเราจะร่ำรวยแค่ไหน เราจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต อย่างไรหรือว่าเราจะมีคำว่ามั่งคั่งเรื่องของเงินทองมากแค่ไหนก็ตามแต่สิ่งที่ทุกคนนะคะสิ่งที่ทุกคนปรารถนาจริงๆก็คือการมีความสุขในชีวิตก็คือมีชีวิตที่ราบเรียบ ไร้อุปสรรคหรือแม้มีอุปสรรคก็เป็นอุปสรรค ไม่เยอะอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในชีวิตก็พอสุดท้ายเราก็อยากมีชีวิตที่ใช้คำว่า ปลอดภัยไปด้วยโรคเนาะก็คือโรคน้อย แก่ช้า อายุยืนใช่ไหมคะอายุยืนเนาะ <laughs> อันเนี้ยถ้าถามครูทุกคนก็ปรารถนาอย่างนี้แล้วก็ มีแค่ปัจจัย4ดำรงชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นขอให้มีที่อยู่อาศัยโดยที่เป็นของเราจริงๆไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายจากที่อยู่อาศัยของเรานะคะและอย่างที่2เรื่องของอาหารการกินเราควรจะมีอาหารการกินบริบูรณ์ก็คือ ไม่อดไม่อยากมีกินอยู่เสมอนะคะอยากกินผลไม้ตามฤดูกาลก็มีให้กินอาหารนะคะอาหารแต่ละวันอ่ะ3มื้อก็ควรจะมีครบใช่ไหมคะแล้วก็ ต้องไม่มีความกังวลเรื่องของ <laughs> <laughs> ตกใจกระรอกค่ะ เมื่อกี้ ตรงที่ครูอยู่ใช่ไหมคะมันจะมีราวข้างหลังเห็นไหมเพราะกระรอกมันวิ่งมาข้างหน้าเมื่อกี้แล้วมันก็กระโจนขึ้นไปต้นไม้ตรงเผอิญว่าตรงนี้ไม่เป็นต้นไม้ใช่ไหมคะ ไอเราก็ตกใจเนาะปกติมาเราไม่ค่อยเจอกระรอกแบบ ประจันหน้ากันอย่างเงี้ยเมื่อสักครู่มันมาแบบ วิ่งมาอย่างจะพุ่งมาหาเราก็เลยตกใจนิดหน่อยนะคะ ลืมที่จะพูดเลย <laughs> มันก็เลยทำให้เห็นว่าจริงๆชีวิตของเราต้องการปัจจัยสี่ถ้าปัจจัยสี่ของเราไม่มีความกังวล นะเราไม่ต้องกังวลเรื่องของปัจจัยสี่เรื่องของที่อยู่อาศัยเรามีบ้านเป็นของตัวเองอาหารการกินไม่ต้องกังวลว่าวันนี้จะไม่มีอะไรจะกินนะคะเรื่องของเครื่องนุ่งห่มมีเสื้อผ้าใส่ตามฤดูกาลหรือว่ามีตามความเหมาะสมของเราใช่ไหมคะยารักษาโรคก็คือ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจ็บป่วยเรามีโรงพยาบาลที่สามารถรองรับดูแลสุขภาพของเราได้หรือมีเงิน support เรื่องของสุขภาพไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยเป็นโรคภัยเล็กๆน้อยๆหรือว่าถึงขั้นต้อง นอนโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานานก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพถ้าสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วนะคะมีอยู่แล้วในชีวิตของเราเราจะรู้สึกเลยว่าเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัจจัยสี่เราก็จะเหลือแค่ความกังวลในเรื่องของความสุขจากภายในจริงๆนะคะความสุขจากภายในทุกคนอยากมีความสุขในชีวิตจริงๆแต่ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถามว่าความสุขที่สุดของชีวิตเราอยากจะมีแบบไหนทุกคนก็อยากจะเป็นอย่างที่ครูว่าล่ะค่ะมีชีวิตที่เป็นปกติสุขมีอายุยืนเนาะแก่ช้าใช่ไหมคะโรคน้อยโรคภัยไข้เจ็บน้อยใช้ชีวิตสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอยากมีอายุ100ปี150ปีใช่ไหมคะไม่ใช่30ปีก็ป่วย40ปีก็ใช้คำว่า3วันดี4วันไข้50ปี แทนที่เราจะอ่อนเยาว์อ่อนวัยเรากลับแก่เกินกว่าอายุอย่างนี้ก็มีก็ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นทุกข์เนาะบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ทุกข์กับมันหรอกแต่ใจลึกๆเรารู้สึกว่า ทำไมอายุเรายังน้อยแค่นี้เองยังไม่พร้อมที่จะแบบไปโลกหน้าใช่ไหมคะ แม้แต่มันมีเรื่องมุกตลกเรื่องนึงที่เขาบอกว่า คุณยายอายุ80กว่าใช่ไหมคะ ต้องมาเสียหลานที่อายุ18ปีก็คือ คุณยายต้องไปทำศพให้หลานแล้วก็ ขณะที่ ใช่ว่าขณะที่อยู่วัดพระก็ถามว่าทำไมคุณยายยังเศร้าคุณยายก็บอกหลวงพ่อไปว่าหลานอายุ18ปียังไม่สมควรตายอายุเพิ่งจะเล็กน้อยเองใช่ไหมคะยังเห็นโลกนี้นิดเดียวยังเหลือโลกหรือว่าเรื่องสนุกในโลกที่เขายังไม่ได้เห็นหลานน่ะ ต้องจบชีวิตไปก่อนอายุ18ปี หลวงพ่อก็เลยถามคุณยายกลับมา ยายอายุเท่าไหร่80 ปีโอ้งั้นคุณยายก็อายุสมควรตายแล้วใช่ไหมคุณยายก็บอกก็ยังไม่สมควรตายเหมือนกันเห็นไหมคะซึ่งจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะอยากมีอายุยืนแม้เราจะอายุ80 ปีซึ่งถ้าคนปกติมองก็ถือว่าอายุเยอะใช่ไหมคะอายุเยอะก็เห็นโลกมาเยอะแล้วใช่ไหมคะไม่ควรจะเสียดายแต่ถามจริงๆคนเราก็ยังไม่อยากจะไปแม้เราจะรู้สึกว่าอายุเราก็เยอะแล้วเห็นคนมาก็เยอะแล้วเห็นโลกใบนี้มาก็เยอะแล้วแต่ทุกคนก็ยังคิดว่า เราน่าจะอยู่ยืนกว่านั้นไปอีกเห็นไหมคะ มันก็เลยให้เห็นว่า จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะปรารถนาสิ่งนี้เหมือนกันทุกคนก็คือ อายุยืนนะคะแก่ช้าอายุยืนโรคน้อยใช่ไหมคะอันเนี้ยถ้าถามครูนี่คือความสุขเบื้องต้นคือทุกคนชอบในการเกิดแต่ทุกคนไม่ชอบในการตายนะคะในการที่ จะจากไปแม้เราจะอายุ เป็นร้อยปีก็ตามแต่ทุกคนก็ยังอยากจะอายุยืนมากกว่านั้นซึ่งในความเป็นจริง มันจะตรงข้ามนะคะมันจะตรงข้ามเพราะทุกคนไม่สามารถ หนีพ้นเรื่องนี้ พระพุทธองค์ถึงบอกว่าเมื่อไหร่มีการเกิดการตายมันก็คือ สิ่งที่ติดมาด้วยสองอย่างมันมาด้วยกันมันคู่กันเสมอแล้วสิ่งนี้มันเกิดเสมอในชีวิตของมนุษย์เรานะคะเมื่อเรามีการเกิดเราก็ต้องมีการตายแต่ทุกคนยินดีกับการเกิด แต่ไม่ยินดีกับการตายจากโลกนี้ไปเห็นไหมคะทั้งๆที่ท่านสอนว่าสองอย่างนี้มันคู่กันถ้าเรายินดีในการเกิดเราก็ต้องยินดีในการตายเพราะมันมาคู่กันเป็นแพ็กเกจเลยนะคะติดมาเพราะถ้าไม่เกิดก็ไม่ตาย ตายตายแล้วก็มีเกิดเกิดแล้วก็มีตายอันนี้คู่กันท่านถึงบอกว่า อันนี้คือ สัจธรรมคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเพียงแต่มนุษย์เราไม่เคยรู้เท่าทันสัจธรรมข้อนี้หรือรู้อยู่แต่ไม่เคยทำใจได้สักทีไม่เคยเชื่อว่าคนเราเกิดมาต้องตายใช่ไหมคะเพราะทุกคนเกิดมาก็แบบยังไม่พร้อมที่จะตายหรือฉันยังตายไม่ได้ยังมีภาระยังมีนู่นยังมีนี่ที่จะต้องรับผิดชอบเห็นไหมคะซึ่งความตายมันเลือกสนใจภาระของเราไหมไม่เคยสนใจเลย ไม่เคยว่าเรา อายุมากแค่ไหนอายุน้อยเท่าไหร่เรามีภาระมากหรือมีภาระน้อยหรือไม่มีภาระเลยโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอุบัติเหตุมันไม่เคยถามเราสักคำเดียวนะคะพอมันเกิดมันก็เกิดเลยโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกันอุบัติเหตุเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าตอนนี้ความเชื่อของเรา ไม่ว่าจะเชื่อเรื่องอะไรอะไรอยู่ให้เรากลับมาตระหนักนะคะว่าเราควรจะเชื่อว่า ที่สุดแล้วความสุขที่แท้จริงของเรามันคือที่สุดของชีวิตเพราะฉะนั้นขณะที่เราอยู่มีชีวิตอยู่นะคะเราควรจะพยายามค้นหาสุขที่แท้จริงที่มันเป็นของเราจริงๆก็คือ ความสุขใจนะคะความสุขใจนั่นคือความสุขที่แท้จริงของเราทีนี้ ความสุขใจมันจะเกิดขึ้นได้ไงมันก็ต้อง องค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะก็ความเชื่อละหนึ่งความคิดละสองการกระทำสามมันถึงจะครบองค์ประกอบของมันนะคะเมื่อเรามีความเชื่อในเรื่องของการทำดีการสร้างสิ่งดีมีประโยชน์การมีกุศลความคิดของเรามันก็จะไปตามความเชื่อว่า เราต้องคิดแต่เรื่องที่มันเป็นไปในเชิงสร้างสรรค์ในเชิงบวกในเชิงที่มันจะเป็นบุญเป็นกุศลหรือว่าความคิดที่มันเป็นประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่นนะคะความคิดที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยหลังจากนั้นเมื่อเราเชื่อว่าการทำดีมันเป็นสิ่งที่ดีความคิดของเราก็เห็นด้วยกับความเชื่อนั้นก็คือเราก็พยายามคิดแต่เรื่องราวดีๆที่มันเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบสุดท้ายคือเรื่องการกระทำ เมื่อเราคิดแล้วว่า ความเชื่อของเราการทำดีมันจะทำให้ชีวิตเราดีความคิดก็เห็นแล้วว่าคิดดี มันก็จะนำชีวิตที่ดีมาให้เราเพราะฉะนั้นการกระทำของเราเราก็ต้องจะมุ่งเน้น การกระทำที่ดีแล้วก็มีประโยชน์การกระทำที่ดีมีประโยชน์นะคะบางคนบอกว่าเราจะรู้ได้ไงว่าการกระทำนั้นมันดีหนึ่งก็คือการกระทำนั้นไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนสองการกระทำนั้นไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนสามการกระทำนั้นไม่ผิดในเรื่องของ กฎศีลธรรมและกฎหมายอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ดีมีประโยชน์แม้การกระทำนั้นนะคะ เจตนาตอนแรกอาจจะทำโดยเจตนาไม่ดีแต่การกระทำนั้นมันกลับเป็นการกระทำที่ดีใช่ไหมคะสมมติเราต้องการจะแกล้งคนอื่นด้วยการที่ แกล้งคนเนี้ยด้วยการตัดหน้าในการทำงานเนาะเราไปตัดหน้าเขาทำงานโดยเจตนาเราก็คือต้องการแกล้งเขาแต่สิ่งที่เราทำก็คืองานที่เราไปทำให้เขากลับเป็นงานที่ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อสังคมแบบนี้ค่ะมันก็กลายเป็นว่า เริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นที่เจตนาไม่ดีแต่การกระทำของเรามันกลับเป็นการกระทำที่ดีเห็นไหมคะสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้น วันนี้กูก็จะมาแชร์เรื่องนี้ละค่ะว่า เราควรจะเชื่ออย่างสุดซึ้งนะคะว่า เรา ควรจะมีความสุขจากภายในเพราะถ้าใจของเราเป็นสุข กายของเราก็เป็นสุข ตัวเราเองก็เป็นสุขคนรอบข้างเองก็เป็นสุขเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราหันมามองตัวเองว่าเอ้ยอะไรที่เราทำอยู่ตอนนี้เราไม่ได้มีความสุขกับมันจริงๆเราต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วว่าแล้วอะไรที่เรามันทำให้เรามีความสุข มีความสุขจากความรู้สึกนะคะจากความรู้สึกของเราจริงๆว่าเราทำแล้วเรา ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราทำ เราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราทำแล้วเรารู้สึกยิ้มได้กับการกระทำนั้นของเรา นะคะอันนั้นถือว่าเป็นใช้คำว่า มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นความรู้สึก ที่มันเป็นความสุขจากภายในจริงๆนะคะแม้แต่การยิ้ม อันเนี้ยพระอาจารย์ท่านบอกแม้แต่การยิ้มนะคะยิ้มด้วยความจริงใจยิ้มด้วยความสุขของเราแล้วแจกยิ้มนั้นไปให้กับคนอื่นอันเนี้ยท่านก็บอกว่ายิ้มนั้นของเรามันเป็นยิ้มที่เกิดจากภายในจริงๆพอเรามาทบทวนเราจะเห็นว่าเอ้ยความสุขของเราจริงๆเราไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้เลย ไม่ได้ต้องการเงินทองไม่ต้องการรถหรูหราไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ ไม่ต้องการหน้าที่การงานที่มันยิ่งใหญ่มโหฬารใช่ไหมคะเราอาจจะเป็นแค่คนธรรมดาทำเรื่องปกติในชีวิตแค่แจกยิ้มส่งยิ้มให้คนอื่นนะคะทั้งที่เรารู้จักแล้วก็เราไม่รู้จักแต่ส่งยิ้มออกไปด้วยความจริงใจด้วยความสุขที่เรามีในตอนนั้นแล้วเราอยากเผื่อแผ่ความสุขของเราให้กับคนอื่นด้วยรอยยิ้มของเราเพียงแค่นี้นะคะคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยอันเนี้ยเรารู้สึกดีกับแค่รอยยิ้มธรรมดาของเราเนาะ แต่รอยยิ้มของเราอาจจะไปเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอาจจะไปเป็นกำลังใจให้คนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวเห็นไหมคะอันเนี้ยครูถึงบอกว่า ความสุขข้างในของเรานี่แหละมันคือที่สุดในชีวิตมันจะทำให้เราเห็นว่า แม้ บริบทข้างนอกของเรามันจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่เนาะไม่ว่าคนอื่นจะมีความทุกข์อย่างไรสภาพสังคมเป็นอย่างไรก็ตามแต่แต่ถ้าเรารู้สึกว่า ตอนที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ย เรารู้สึกดีกับตัวเองเรามีความสุขกับตัวเอง แม้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะไม่ได้ทำอะไรนั่งเฉยๆนะคะ ส่งยิ้มเฉยๆออกไป เนาะแค่นั้น เราก็รู้สึกว่าแค่นี้ ความสุขมันก็เกิดกับเรา เรารู้สึกพอใจกับชีวิตเพียงเท่านี้ เห็นไหมคะเราจะไม่รู้สึกใช่ว่าเดือดเนื้อร้อนใจกับ สภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ดี สภาพคล่อง ที่ใครๆบอกว่ามันไม่ดีหรือว่าเรื่องที่คนเดือดเนื้อร้อนใจกับสภาพสังคม สภาพแวดล้อมภายนอก เราจะไม่รู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยเราจะรู้สึกนิ่งๆเฉยๆกับรู้สึกสงบแล้วก็มีความสุขกับตัวเองเพียงแค่นี้เราก็จะเห็นว่าเอ้ยข้างนอกมันแก้ไขได้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างมันสามารถสร้างใหม่ หรือว่า ใช่ว่ารีโนเวทใหม่นะคะสิ่งรอบข้างเราสามารถปรับเปลี่ยนมันใหม่ได้แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนไปก่อนภายนอกคือภายในของเราเราเปลี่ยนตัวเราให้กลายเป็นคนอารมณ์ดีให้กลายเป็นคนรู้สึกดีกับตัวเองทำให้ตัวเองรู้สึกว่าความสุขมันอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นภายนอกมันจะเป็นอย่างไร เราสามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างข้างนอกเราเปลี่ยนได้เพราะข้างในเราเป็นสุขแล้ว ทุกอย่างข้างนอกมันไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วเห็นไหมคะเพียงแค่นี้เราจะรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตของเรา จริงๆเราไม่ต้องการอะไรมากในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆมีความสุขจริงๆจากภายในของเรานะคะ เราจะแฮปปี้ กับทุกอย่าง ที่อยู่รอบตัวเราแม้ทุกอย่างรอบตัวเรามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นผู้คนสภาพแวดล้อมหน้าที่การงานสภาพความเป็นอยู่ บ้านหลังเล็กรถคันเก่าเราจะไม่รู้สึกสนใจสิ่งเหล่านั้นเลยเพราะเรารู้สึกว่า มันไม่ได้มีผลกับความสุขของเราเพราะความสุขของเรามันเกิดจากใจของเราแม้เราจะขับรถคันเดิมมันก็ดีกว่าเดินนะคะมันก็สบายเห็นไหมคะเราก็จะรู้สึกอย่างนี้บ้านหลังเก่านะคะหลังเล็กๆเราก็ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนเนาะที่นอนบ้านก็เป็นบ้าน ที่ให้ความรักความอบอุ่นคนในครอบครัวแล้วก็เป็นที่ให้เราใช้หลับนอนพักผ่อนแค่นั้นเองเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เรามีในตอนนี้เห็นไหมคะถ้าเรามีความเชื่อว่าความสุขมันอยู่ที่เราไม่ได้อยู่สิ่งอื่นชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ เราจะรู้สึกว่าชีวิตเนี้ย เรามีแค่นี้เราก็มีความสุขได้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีแค่นี้ชีวิตของเราก็ถือว่ามั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลมากพอแล้วเพราะหลายคนแม้จะมีบ้านหลังโตหลังใหญ่ความสุขเขาอาจจะไม่เท่าเราก็ได้บางคน ก็อาจจะมีหน้าที่การงานหรือว่ามีการเงินที่ พรั่งพร้อมบริบูรณ์มากกว่าเราเขาอาจจะไม่มีความสุขอย่างที่เรามีก็ได้ใช่ไหมคะอันเนี้ย ครูถึงบอกว่า ถ้าเรารู้จักความสุขของตัวเราเองแล้ว สิ่งที่คนอื่นมี เราสามารถสร้างให้ตัวเราเองมีได้แต่ความสุขแบบที่เรามีคนอื่นอาจจะไม่มีอย่างเราก็ได้สังเกตดูคนรอบข้างนะคะว่าคนอารมณ์ดีกับคนอารมณ์ไม่ดีคนมีความสุขกับคนมีความทุกข์แตกต่างกันอย่างไรถ้าเราเป็นคนมีความสุขด้วยตัวเราเองได้เราเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆเราจะรู้สึกว่าสิ่งรอบข้างไม่ได้มีผลอะไรกับเราเลยเราจะเป็นคนที่ยิ้มได้ในทุกใช่ไหมทุกสถานที่ในทุกเวลาเราจะรู้สึกหัวเราะกับตัวเองได้แต่คนที่เขาใช่ว่ามีความทุกข์นะคะ ต่อให้รอบข้างมีคนหัวเราะมากแค่ไหนเขาก็จะอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดอยู่ดีต่อให้เงินในบัญชีเขาหรือว่า เงินในกระเป๋าสตางค์เขามากแค่ไหนถ้าเขามีความทุกข์เขาก็จะรู้สึกว่าเงินเหล่านี้ มันยังไม่พอดีกับเขานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นครูถึงมาแชร์แบ่งปันเรื่องนี้ว่าความเชื่อ ของเราถ้าเราเชื่อว่าเรามีความสุข ทุกอย่างข้างนอก มันก็จะเปลี่ยนตามเราทั้งหมดขอให้เรามีความเชื่อแบบนี้แล้วชีวิตของเรานะคะ จะทำทุกอย่างตามความเชื่อที่ดีนี้ของเราแน่นอนค่ะและชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนจะว่าเปลี่ยนไปตามความเชื่อที่มันเป็นเชิงบวกมากๆของเราความเชื่อที่มันดีกับชีวิตของเรา นะคะถ้าชีวิตเราดีชีวิตคนอื่นก็จะดีตามแน่นอนค่ะอันนี้ครูการันตีได้เลยนะคะ ขอบคุณอาเหลียวนะคะแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะวันนี้ครูก็ฝากข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าครูก็จะมาแชร์แบ่งปันเรื่องของความคิดแนวคิดที่จะทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นเป็นไปในเชิงบวกมากขึ้นแล้วก็จะโฟกัส บางจุดที่มันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้เราเอาไปปรับใช้ในชีวิตของเราดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เคล็ดลับเหล่านี้เป็นอะไรที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เราสามารถเอาไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กับตัวเราได้แบบง่ายๆนั่นเองสำหรับวันนี้ครูฝากข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ